ก่อนที่แสงอาทิตย์จะส่องแสงมามีเพียงแสง
โอ้สดชื่นขนาดนั้นเลย
อืม
เวอร์จัด แต่ไอเนี่ยไม่ใช่ปีใหม่จริงเหรอวะ หน้ายังเหมือนเลย อ่ะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แล้วที่เรามาทั้งหมดเนี่ยอยากให้เพื่อนช่วยอะไรคะ อุ้ย
ดีใจว่ะยังได้เป็นเพื่อนกับแก
แหมก็บอกแล้วไงเขาโตกันหมดแล้วค่ะไม่มีใครคิดเล็กคิดน้อยหรอกค่ะ
มีดิ นั่งข้างๆนี่ไง
เอาจริงนะทุกคนอ่ะก็ผ่านความผิดพลาดมาทั้งหมดแหละ ถึงตอนนี้นะ อันที่ช่วยได้ก็อยากช่วย ใครที่เป็นเพื่อนได้ก็อยากเป็น
งั้นแกพอจะรู้เรื่องแสนดีกับมิวปะ มัน มีบางอย่างที่เราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขาอยากได้ลูกเราไปทำอะไร
พ่อแม่ลูกติดที่ยังมีไปเอา คือผัวแกเหรอ
ผัวเก่า
เรียกว่าพ่อของลูกแล้วกัน
เราคิดไงมาถามฉันนะ
เอ้าก็แกเป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดป้าไอพี่ดีมันเล่าให้ฟัง ว่าลูกความหน้าใหม่ๆก็ได้มาจากแกทั้งนั้นอะ
เอาจริงนะ ถ้าเป็นคนอื่นอะมันคงเมามันไปแล้วอะ แต่พอเป็นมิวแล้ว พูดตรงๆว่าสงสารว่ะ
ไอเด็กเวรนั่นมีอะไรน่าสงสารวะ
มิวกำลังจะแต่งงาน และงานมันก็คงจะเป็นงานแต่งที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ ที่ทำให้มันต้องเสียทั้งลูกเสียทั้งผัวไปก่อน มิวได้สมบัติทั้งหมดของผัว แต่ก็แลกกับการที่จะมีลูกไม่ได้อีก
นี่น้องเพ ลูกสาวผมครับ
ใครๆก็บอกว่าผัวใหม่ยามิวอะเอาลูกตัวเองเป็นเหยื่อล่อ
มันก็คงเป็นช่วงที่พี่ดีเริ่มเอาน้องเพไปเลี้ยง ทั้งที่ปกติก็ไม่ได้สนใจอะ แล้วหลังจากนั้น พี่ดีก็พาน้องเพหนีไปเลย
มันก็น่าสงสารแหละนะ แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องขโมยลูกคนอื่นปะ
ฉันว่ามิวก็คงไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละ ไม่งั้นก็คงไม่โทรหากิจแล้วก็ไม่ติดต่อมาหาเราหรอก
แกคิดอะไรอยู่วะ
ฉันว่าถ้าฉันได้คุยกับมิวอีกครั้งหนึ่งอะ มิวก็อาจจะเข้าใจ ว่าการที่แม่ต้องพลัดพรากจากลูกอะมันเจ็บปวดแค่ไหน
แต่ไอ้มิวมันก็ไม่ใช่คนที่ทำให้ศาลตัดสินให้แกชนะปะ
ผมว่าการเปลี่ยนใจคุณมิวเนี่ย ไม่ได้ทำให้ศาลเปลี่ยนการตัดสินนะครับ ถ้าคุณแสนดีอยากได้สิทธิ์การเลี้ยงลูกให้คุณมิวจริง เราก็ต้องเปลี่ยนใจคุณมิว แล้วเราก็จะเปลี่ยนใจคุณแสนดีได้ครับ
โทรหากิจเถอะ
เออ กูเสร็จแล้วกำลังไป เออเจอกันด้วย
จ้าแม่เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเพิ่งจะกลับมาถึงเนี่ยฮะจะอยู่ให้แม่หายคิดถึงสักอาทิตย์ไม่ได้ไงจะรีบไปไหนไม่คิดถึงแม่มั้งเลยหรือไง
คิดถึงครับแม่ เดี๋ยวผมรีบไปหาพลอย
เดี๋ยว พลอยไหน
แม่ เมฆจะรักใครได้อีกครับ นอกจากพลอยสวยอะ
แม่ภูมิใจในตัวแกที่สุดเลยค่ะ
โอ้โหแม่เมฆต้องรีบไปแล้วสวัสดีครับ
โอเคครับลูก
บ๊ายบาย
ไปดีมาดีนะลูกนะไปหนึ่งคนกลับมาสองคนเอ้ยสามคนเลยก็ได้ลูกอายุ30กว่ากันแล้วท้องได้แม่ไม่ติด
หนาวเหรอ หนาวก็บอกว่าหนาวดิ จะอมพลังไปเพื่ออะไร พลอยกิจเป็นอะไรหรือเปล่า
มันแค่ไม่ได้กลับบ้านนานอะ
เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดของเราไอ้ทับแล้วก็ไอ้แสบเลย
หรือแม่เมฆเป็นคนนึงเปล่า
อเล็กซ์เขาไม่อะไรแล้วที่เขามาส่งเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากเจอแก
ครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับตั้งแต่คุยกันคราวก่อนก็สบายใจขึ้นมากเลยอยากเจออีกครับ
เพอเจอว่ะ รีบกินแล้วก็ รีบกลับไปได้ละ
เดี๋ยวคุณผมกินเผ็ดไม่ได้
ยิ้มอะไรครับ
เปล่าค่ะ แค่เห็นว่าคุณเรียกกันเหมือนไม่ค่อยสนิทกันเลย
คือว่า ผมไม่ค่อย ถนัดภาษาไทยนะครับ
โอเค
ขมไหม
ตีนไก่ไหม
ไม่สูบอ่ะ
ผม เคยสัญญาใครคนหนึ่งเอาไว้นะครับ ว่าจะไม่สูบ
แล้วถือไว้ทำไม
ก็แค่คิดว่า ถึงตอนนี้จะกลับมาสูบ เขาก็คงไม่รู้
ไอ้พายบอกไอ้ว่าอยู่รักคุณจิวลีมากๆตอนนี้เข้าใจละไม่แปลกใจด้วย
ไอ้ปายก็บอกผมว่า คุณเป็นคนดีนะครับ ถ้าพลอยได้คนอย่างคุณไปดูแลก็ คงจะดี
แต่ว่าคุณดูไม่น่าใช่คนขี้ขลาดนะครับ
ผมไม่ได้บอกนี่ครับ ว่าผมคนขี้ขลาด แต่ไอ้ปายพูดถูกครับ ผมรักเขามาก ฝากทิ้งด้วยนะครับ
ไอ้พายฝากบอกว่าอย่าลืมกินยาด้วยล่ะ
ขอบคุณนะคะที่มา ไม่งั้นก็คงไม่มีคนเตือนเขาเรื่องยา
ได้ยินใช่ไหมครับที่ปีใหม่บอกว่าผมเป็นคนดี และที่ผมบอกว่าผมเข้าใจแล้วว่า ทำไมคุณถึงถูกรัก ผมมีสิทธิ์อยู่ไหม ไอ้นั่นมันอาจจะตาย หรือไม่ก็ ลืมคุณไปแล้วนะ
ฉันยังไม่เคยคิดถึงตรงนั้นนะคะ โฟกัสแต่เรื่องลูกอะ แต่ถ้าต้องคิด ฉันก็ยังอยากเป็นสายรุ้งของเขาอยู่ดีแล้วต่อให้เขาลืม หรือจำฉันไม่ได้ ฉันก็จะบอกเขา บอกซ้ำๆจนกว่าเขาจะจำได้ แล้วถ้าเขาจะหายไป ฉันก็จะตามหา หรือถ้าเกิดเขาตายไปอ่ะ เขาก็จะยังมีชีวิต อยู่ในความทรงจำของฉันอยู่ดี
ถ้าไม่มีใจให้กัน ก็อย่าทำให้ชอบมากกว่านี้สิคุณ
พลอย
พอดีพลอยรู้สึกเหนียวตัวนิดหน่อยอะค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ขี้เหล้า เจ้าชู้ ขี้โมโห เนี่ยเหรอคะ ผู้ชายที่ลูกสาวคนเก่งของพ่อเลือกได้แค่เนี้ย
ก็เพราะพวกพี่จัดฉากยั่วยุให้พี่ดีต้องทำแบบนี้
ก่อนที่แสงอาทิตย์จะส่อง